ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทั้งหญิงชายทุกๆท่าน วันนี้ขอต้อนรับเพื่อนๆชาวนักสะสมเหรียญกระสาบทั้งหญิงชายทุกๆท่าน เข้าสู่ช่องของ chawna Channel ห้าห้าห้า ครับท่านผู้ชม ช่องนี้มีแต่สาระมีแต่ความรู้เกี่ยวกับเหรียญกระสาบมาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชม และศึกษาหาความรู้ไปร่วมกันกับ chawna Channel ครับท่านผู้ชม วงการเหรียญกระสาบบ้านเราตอนนี้มีกระแสที่ร้อนแรงครับ มีกระแสที่ร้อนแรงมากครับ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บสะสมซื้อขายเริ่มจากเหรียญโบราณ เหรียญเก่าโบราณ หรือเหรียญผลิตน้อยหายากแต่ละพศจนมาถึงเหรียญปั๊มผิดพลาด ปั๊มตลก เป็นเหรียญตลกครับที่เราเราชาวนักสะสมไม่ว่าจะเป็นมือระดับมืออาชีพหรือมือใหม่อย่างเราเราต้องตามหากันครับ ฉะนั้นวันนี้ทาง chawna Channel เนี่ยจะนำเหรียญกระสาบชนิดราคาหนึ่งบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก มาให้เพื่อนๆได้ชมกันตามภาพนะครับ เหรียญนี้พศนี้ ถ้าถามว่ายอดจำนวนการผลิตของเขาเนี่ยครับมากนะท่านผู้ชม มากถึง สองร้อยสามสิบห้าล้านหกแสนสองหมื่นสามพันเหรียญครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูความผิดพลาดของเหรียญที่เกิดการปั๊มแล้วเกิดการผิดพลาดขึ้นมาครับ เพื่อนๆท่านผู้ชมครับ อย่างไรแล้วเพื่อนๆท่านผู้ชมดูช่องของ chawna Channel เนี่ยครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะท่านผู้ชมนะครับ กดติดตามกด Subscribe กดแชร์ให้กับช่องของ chawna Channel อีกช่องหนึ่งนะฮะครับเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมคลิปต่อไปครับท่านผู้ชมนี่คือเหรียญปั๊มผิดพลาดปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกครับวันนี้ chawna Channel จะให้เพื่อนๆชมภาพประกอบที่ชาวนาชาแนลเนี่ยเอาให้เพื่อนได้ชมกันครับ ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะฮะครับ ว่าขออนุญาตใช้คำภาษาชาวบ้านนะท่านผู้ชมนะครับ เพราะทางใบหน้าของพ่อหลวงเราเนี่ยครับ เกิดการปั๊มผิดพลาดครับ ด้วยจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างมากนะท่านผู้ชม ด้วยการผลิตที่ค่อนข้างมากเนี่ยอาจจะนำพา ความผิดพลาดของแม่ตราท่านผู้ชมแม่ตราของของของการปั๊มนะฮะ อาจจะเกิดการ โยกย้ายเคลื่อนตัวครับเพราะด้วยจำนวนการผลิตที่มากถึง สองร้อยสามสิบห้าล้านหกแสนสองหมื่นสามพันเหรียญครับท่านผู้ชมไม่แปลกหรอกครับ ที่การปั๊มเนี่ยจะเกิดการเคลื่อนตัวและผิดพลาดจึงนำมาสู่ เหรียญ ปั๊ม เคลื่อนท่านผู้ชมครับ วันนี้เพื่อนๆได้ชมแล้วรู้สึกเป็นยังไงฮะครับทางด้านเรื่องราคาครับ น่าจะเริ่มกันจากเหรียญหนึ่งห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน หรือ สองพัน บาทตามที่ chawna Channel ได้ทราบราคามาถ้าเพื่อนๆอาเจอเหรียญรูปแบบนี้ครับ ถึงแม้ว่า จะยังยังราคาไม่ร้อนแรงเนี่ยแต่ว่าอนาคตแน่นอนนะท่านผู้ชมร้อนแรงแน่นอนจึงอยากให้เพื่อนๆเนี่ยเก็บสะสมไว้ ครับวันนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ